ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี น่ารักจัง พี่หนูอิ่ม หนูอิ่ม หนูอิ่มตั้งแต่การมองอิ่มมาก
เรา enjoy กันก่อนดีกว่า
อิ่มสุขมาก มีความสุขมากเลย ขอบคุณซอนะคะ
ขอไลฟ์ด้วยหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น่ารัก น่ารัก ซอเดียสวยมาก นางฟ้าแบบสวยมากเลย น่ารักมาก เลิศนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆนะแบบความฟินความอร่อยมากได้ยินเสียงไหมจ๊ะทุกคน เลิศเนาะ สุดยอด อุ๊ยขอบคุณค่ะ อืม อร่อยคุณอร่อยมาก อืม
กินอะไรยังเรา นี่คือบรรยากาศเด็กๆพิธีกรพูดไปด้วยสินี่คือบรรยากาศเด็กๆนะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนี่คือบรรยากาศเด็กๆนะคะกำลังกินอย่างเมามาเลยค่ะ ฟินค่ะ อย่างเงี้ยก็ คุยไปถามไปอย่างงี้อ่ะ โอเคไหม
ไม่ใช่ค่ะแม่
แล้วก็ไปหาแบตมาเสียบให้เรียบร้อย
อืม เออ นิ่งดัก ดักแม่
บอกแต่ตอนแรกแล้วว่าถ้ารจนาออกมาก็บอกว่ายังทัน
อุ้ยเสียงชัดเจนแล้วค่ะแม่ สวยด้วย
เย้
เย้
เคยมาทำให้หลายรอบแล้วขอบคุณมาก เอาซ้อนตบหัวเลยเรียกเลยซ้อนจึ๊บเลยเหรอ
บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังทานชูชีสายพานนะคะ ฟินสุดเวอร์อร่อยไหมคะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้ พี่รถเสพครูเยอะใช่ไหมคะเนี่ย เลิศอุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โห
แอบถ่าย
แอบถ่าย
ชอบไหมสายพันธุ์ตัวมา ฟินไหม ถามถามไปเรื่อยๆลูกแต่เราอ่ะ เอ็นน้องเอ็นน้อง เอ็นน้อง มาหลายรอบแล้ว
มาเลยรถนั่นเราหลังโอเค เป็นไงบ้างคะ พี่นิด love มากอร่อยมากเนาะ สุดเนาะให้เบอร์สุดเลยโหเลิศ เหมือนซูชิต้องมากินเองนะคะถึงจะได้รับรสนั้น อ้าย เธอหน้าใสมากสวยมาก สวยค่ะสวยค่ะสวยสวยน่ารักมากเลยอ่ะอร่อยมากฟินเวอร์ พี่ยาเป็นไงบ้างคะพี่ยา The best สุดๆเนาะแบบเอ้ยดองอีกแล้วนางฟ้าดองเอ้ยดีใจ โอ้ยพี่ยาสวยมากงดงามมากเลยขอบคุณมาก เดี๋ยวเราแอบไปดูแอบไปดูข้างหลังก่อนนะคะ แอบไปดูท่านผู้ชมข้างหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะขอโทษค่ะแป๊บนึง เราต้องเสิร์ฟ
หิวมากค่ะ วางหมดวางหมดเลยค่ะ
เราเรา ได้เลยค่ะเราต้องเสิร์ฟเลยไหมคะ
อันนี้ของน้องค่ะต้อง burn เดี๋ยวรอให้ burn
เอาเหรอคะ เอาเหรอ หนูไม่หนูไม่รู้นะคะเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
สุดยอดเนาะ โห หนูก็หนูก็ชิมนางฟ้าชิมเป็นสองคำแบบโอ้โห ฟินมากอร่อยมากสุดยอดเนาะ สุดยอดมากเลยอืม ซอสพื้นที่ซอสก็จะเป็นอย่างนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความรักเต็มไปหมดเลยหอมหวนตลบอบอวน ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณคือพลอยขอบคุณขอบคุณ น่ารักน้องบอส กลับไปกลับไปนี้เจอความรักแน่นอน เพียว in love น่ารักนะเด็กน้อยสองคนน่ารักมากเลยดู ทำไมน่ารักแบบนี้ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะเด็กๆเอาเงียบเลยค่ะเด็กๆว่ากำลังกำลังทำอยู่ ว้าว ว้าวว้าวว้าวของแง้มหน่อยของแง้มหน่อยค่ะ ว้า
แง้มหน่อยแง้มหน่อย
ว
อืม
Amazing โอ้ยอร่อยฟินสุดว่า เลิศ
อืม
ทำไมหนูได้แบบนี้มาคะลูก โอ้เล
อุ้ยลุงลุงลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ิศ
ของหนูด้วย
เอาเหรอ
หนูขอด้วย
เป็นลูกพี่ต้อมเหรอ
เป็นลูกพี่ต้อมแล้วตามพี่ต้อมมา
เออลูกพี่ต้อมเรียบร้อย
ตะขอขอเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
ไม่แล้วทำไมเรากินแต่เปลือกอะลูกหนูไม่กินไส้เออ
และเรามีของลับนั่น จะลา จะลา
ข้าวมีข้าวเปล่าอะไรมาให้พี่ต้อมแล้วเนาะทานได้ใช่ไหมคะ
คุณ
โอเค
สองจานเลยเหรอของพี่ต้อม
ฮะ
สั่งให้เขาสองจานเลยเหรอ
โอ้หลายอยู่เหมือนกันพวกขนมอะไรเงี้ยก็คือทานได้ เพราะว่า
เปล่าก็เห็นข้าวมาสองจานฉันก็เลยบอกว่าพี่กินคนเดียว
อ๋อข้าวสงสัยเขาเอามาเพิ่มมั้งคะน่าจะน่าจะมาเกิน เอาเอาข้าวไปเลยไหมคะ หรือว่าเดี๋ยวกินขับแซนด์วิช เอาเอาให้อิ่มนะคะ เอาชิวๆให้อิ่มได้เลย
อันไหนเบอร์หนึ่งอันไหนเบอร์สองเลือกเอาเลยค่ะ
เอาเอาอะไรคะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์
เอาไหนคะ
บอสเธอคีบเดี๋ยวนี้บอส
ไหนไหนอะไรลูก
จะดูความฟิน บอสแกฟินมากเลยนะ
อ๋อแล้วไม่
แกฟินมากเลยนะบอส
อ๋อเรา burn ใช่ไหมเอา burn ใช่ไหมคะ
<laughs> อร่อยไหม
burn ค่ะ
อร่อยไหมคะชอบไหมคะ สุดยอด <laughs> เลิศ
ไม่รู้
<laughs>
พูดภาษาเขาไม่ได้
ลูกถามให้เรียบร้อยสิว่าอ่ะกูต้องพูดทุกอย่างเลย ถามดิ
ถามว่า
คะ
กินไหม
ติดไหม
ถามถามค่ะฟินไหมเออ
อร่อยไหม
ชอบไหม เออ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมคะ ชอบไหมชอบไหม เย้
กินอย่างเดียว
<laughs>
รอบหน้าขอได้กินอย่างเดียว
เบิร์น ฟินมากเลยเนาะ หนูก็ดื่มด่ำนะแม่เนาะก็ฟินไปด้วยนะ <laughs> แล้วก็ฟินไปด้วยมีความสุขไปด้วย เลิศสุดยอด
พักกินหรือยังคะ
สุดยอด
พักกินด้วยนะ
สุดยอด แบบโอ้โหมัน มีความสุขมาก มีความสุขมาก สุดยอดเลยนางฟ้า
อร่อยอ่ะเนาะ กินน่ะกินอีกกินอีก เชฟคนไหนอะคะเชฟ มีโฆษณานะมีโฆษณา อ๋อดีมาก
เอ๊ ให้ดูผ่านไว้นะ
เป็นโปรดิวโปรดิวเซอร์ซอส
สุดยอดเนาะพี่รถ ชอบไหมชอบไหม มีความสุขไหมคะ
ความสุข
เย้ เออน่ะ เออนึกว่าตัวเองเล็กนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตมุดกัน
มุดไปไหนคะ
ซูมซูม
ซูมไงคะ
สุดยอดเนาะ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักก็ขี่เลย
อ่ะฉันจะฉันจะซูมเธอกินแบบฟินฟิน แบบฟินมากโอ้เลิศ วีเธอฉันหันกล้องได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวร่วง
อืม อืม
burn เสร็จยังคะ ยังไม่เสร็จ burn ยัง โอเคโอเค
อืมพี่รสอร่อยมากใส่วาซาบิ อร่อยมาก ฟินมาก
เราก็ทานกันไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือจะมีถ่ายรูปเดี่ยวกับคุณครูนะคะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอาจจะใช้เวลาสั้นนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะไปเตรียมตัวนะคะ เพื่อทำการสอนเนาะเดี๋ยวเราระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจับฉลากกัน ท่านไหนรับฉลากได้จับฉลากกันแล้วก็ในฉลากนั้นนะคะมีหนึ่งใบที่พิเศษเป็นใบของคุณครูนะคะเนาะใครตั้งจิตปักธงมาได้ใบของคุณครูนะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นของขวัญพิเศษมากๆแล้วก็สำหรับ session ที่มอบของขวัญให้คุณครูก็จะเป็นอะไร Enjoy นะคะคืนนี้
มาก
เยี่ยมมาก
แปดเสียค่ะ
อันนี้หมดแล้ว
แบตเหรอ แม่บอกว่าให้เสีย ยังไม่ได้เสีย
อันนี้หมดไหม
ดูใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้จะหมดเอาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวหนูจะไปหาที่เสียบหนูจะไปหาแบตอันนี้หมดไหม เอาตั้งไว้เลยพี่
เคยเคย ไม่ใช่ใครนะ
บ่แม่นคนละถุงเออ
พร้อมยัง
หมดแล้ว ไม่เป็นถูกใจซี
ทีมงาน
เดี๋ยวถือเอา
คุณครูตั้งใจ ตั้งใจให้ทีมงานหนึ่งที่ไป จับฉลาก กินมา กินมาเออ ทีมงานไปเขียนมาใหม่เลย เออ ใช่ ดูสิว่าใครจะได้
หมายถึงอะไร
ปีก่อนใครนะได้ปีก่อนใครนะแถวนี้ปะ นัตตี้
เย้
เย้
ตอนนี้ตอนนี้วางไปไปบายแล้ว ดูแลวางน่ารักอ่ะ
สามคำ
เย้
เธอกินกี่คำยัง
ยังยัง
พี่เขาคีบเสร็จปาก
อะไรนะ
พี่แกคีบเสร็จปากพี่แกทอนคีบเสร็จปาก
เนาะ
I W
แต่อันนี้มีแบบแค่เดี๋ยวโบจะเอานี้
I W
ติ้วๆเดี๋ยวโบจะมาโบจะเอานี้มาชาร์จก่อน ใส่ฟิลเตอร์
ชอบค่ะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขมาก
ใช้นี้อะไร
ฟินไหมคะ ฟินมาก ชอบมาก รู้ว่านางฟ้าแบบฟินมากแบบพูดอะไรไม่ออกตอนเนี้ย โอ้ย พี่รถสุดยอด เธอสุดยอดอัปเกรดมากเธอ เธอสุดยอด
เดี๋ยวลูกปิดไลฟ์เลยแล้วก็เราจะได้ไลฟ์ใน
โอเคค่ะ โอเคบ๊ายบาย